สวัสดีครับเพื่อนข้าราชการกรมประมง ทุกท่านนะครับ ในเดือนนี้เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเดือนนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมา แจ้งให้ท่านทราบด้วยกันหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ที่จะแจ้งให้ ท่านทั้งหลายได้ทราบซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนข้าราชการทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคก็คือเรื่องของที่ท่านผู้อำนวยการสวก.ได้เข้ามาพบที่กรมประมงแล้วก็ได้มานำเสนอถึงความเป็นไปได้ในการนำเสนอโครงการวิจัยทั้งหลายนะครับที่จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการวิจัยในเชิงพาณิชย์ก็ดี ในเชิงสาธารณะก็ดีนะครับหรือว่าในเชิงที่จะเป็นประโยชน์ในแง่อื่นๆนะครับแต่เดิมเนี่ยความเข้าใจของเราเนี่ยคือการวิจัยที่จะขอรับทุนจากสวก.จำเป็นจะต้องเป็นโครงการวิจัยที่ต้องเป็นเชิงพาณิชย์หมายความว่าผลจากการวิจัยจะต้องนำไปพัฒนาเป็นเชิงมูลค่าได้ แต่จากการประชุม ครั้งที่ผ่านมา เราก็ได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าต่อไปการวิจัยที่เป็นการวิจัยเชิงสาธารณะ แล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาของประเทศนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านการประมงต่างๆหรือการพัฒนานะครับเพื่อความมั่นคงของอาหาร โครงการลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะนำเสนอเพื่อขอรับทุนจากสวก.ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของเพื่อนข้าราชการที่อยู่ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่มีความประสงค์ที่จะของบประมาณในการวิจัยก็สามารถนำเสนอไปได้เรื่องนี้ผมได้ให้ทางศูนย์สารสนเทศนะครับได้ ประกาศไว้ในเว็บไซต์แล้วถ้าท่านสนใจนะครับก็คงเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของกรมประมง ในเรื่องที่สองนะครับก็อยากจะแจ้งให้ท่านทราบว่าในเดือนที่ผ่านมา เราได้มีการ ประชุม คณะกรรมการบริหารการเกษตรแล้วก็สหกรณ์ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน กรมประมงได้นำเสนอยุทธศาสตร์การพัฒนาปลาสวยงามเข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการก็ได้ผ่านนะครับยุทธศาสตร์ปลาสวยงามไปเรียบร้อยแล้วในขณะนี้เราก็มีกรอบนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องปลาสวยงามของประเทศซึ่งกรอบเราได้วางไว้ห้า สี่ปีด้วยกันนะครับคือตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีโครงการวิจัยต่างๆซึ่งจะเป็นกรอบให้ท่านนักวิจัยทั้งหลายเนี่ยได้ศึกษาและพัฒนาเป็นแนวทางในการที่จะขอรับทุนต่างๆได้ด้วยเพราะนั้นก็อยากจะแจ้งข่าวนี้ให้กับเพื่อนข้าราชการนักวิจัยทั้งหลายหรือนักพัฒนาทั้งหลายที่อยู่ใน ภูมิภาคนะครับถ้าปลาสวยงามในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีศักยภาพหรือว่ามีปลาไทย ที่เด่นๆนะฮะในพื้นที่ที่สามารถจะนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นปลาสวยงามเพื่อการส่งออกได้ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสและเป็นช่องทางที่จะทำให้เกิดการ ทำงานในพื้นที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเนี่ยได้เข้าไปศึกษาในเรื่องของการพัฒนาปลาสวยงามผ่านทางยุทธศาสตร์ปลาสวยงามของกรมประมงด้วยนะครับก็ทางกรมประมงก็ได้รองรับโครงการในลักษณะเช่นนี้ไว้เช่นกันในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้มีการตั้งงบประมาณรองรับไว้นะครับซึ่งก็ต้องมีการพิจารณาต่อไปว่าเราจะได้รับงบประมาณในส่วนนี้มาดำเนินการมากน้อยอย่างไรนะครับ ในเรื่องที่สามนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะฮะ ผมเองพร้อมด้วยคณะเนี่ยก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมนะครับเพื่อนข้าราชการเจ้าหน้าที่และก็ลูกจ้างของเราที่บึงบรเพชรซึ่งขณะนี้เนี่ยกำลังทำงานกันอย่าง แข็งขันนะครับในการที่จะขุดลอกบึงบรเพชรนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งรับน้ำนะฮะเป็นแก้มลิงของประเทศตามนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากว่าทางกรมประมงเองร่วมกับทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้เสนอโครงการขุดลอกบึงบรเพชรนะครับเป็นจำนวน ทั้งสิ้น สี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพื่อที่จะรองรับปริมาตรน้ำได้เพิ่มขึ้น สี่ล้านลูกบาศก์เมตรเช่นกัน ซึ่งในส่วนของกรมประมงรับผิดชอบอยู่เนี่ยก็จะรับผิดชอบในสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนอีกสองล้านลูกบาศก์เมตรทางจังหวัดก็จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็มีการว่าจ้างในการที่จะขุดลอกต่อไป ในส่วนของกรมประมงเราได้เริ่มดำเนินการไปแล้วนะฮะขณะนี้เนี่ยมีความก้าวหน้าของงานไป ประมาณถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีการขุดลอกไปแล้วประมาณแสนประมาณแสนลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกันในพื้นที่นะครับอย่างเข้มแข็งทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผมได้มีโอกาสไปตรวจเยี่ยมท่านนะครับก็เห็นว่ามีความพร้อมก็อยากจะ ขอให้เป็นกำลังใจกับท่านนะครับแล้วก็ทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับ ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีงานกาชาดนะครับเพิ่งจบไปนะครับเจ้าหน้าที่ของเราหลายคนนะครับก็ได้ไป ร่วมงานนะครับแล้วก็ไปดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมของ กรมประมงในการ ตกปลานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการไปประจำกัน ทุกคืนนะครับก็อยากจะขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่เข้าไป เสียสละนะครับแล้วก็ทำงานนะครับเพื่อการกุศลในครั้งนี้นะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้นะครับได้ตอบสนองท่านในทางที่ดีนะครับ ในเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่านทราบก็คือว่าขณะนี้เองเนี่ยยุทธศาสตร์กรมประมงนะครับก็กำลังจะหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยกรมประมงก็อยู่ระหว่างการจัดทำยุทธศาสตร์กรมประมงฉบับใหม่นะฮะขณะนี้เองเราก็กำลังรวบรวมถึงเนื้อหาแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มนะฮะด้านการประมงเพื่อกำหนดเป็นจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็เรื่องของขีดความสามารถที่เราจะพัฒนาการประมงของเราต่อไปนะครับ ผมอยากให้ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแนวความคิดหรือว่ามี ข้อสังเกตนะครับหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการประมงที่คิดว่าการประมงเราเนี่ยควรจะพัฒนานะฮะไปในทิศทางใด หรือท่านเห็นว่าปัญหาของประเทศในด้านการประมงเนี่ย มีใน ข้อใดบ้างนะครับและอยากให้การพัฒนาการประมงหรือว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยเดินไปสู่ทิศทางแบบไหนนะฮะก็อยากจะท่านให้ท่านเนี่ยได้กรุณาส่งข้อมูลมาที่กรมประมงด้วยผม เชื่อว่าข้อมูลทาง ต่างๆที่ท่านจะเสนอเข้ามาเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับท่านอาจจะใช้ช่องทางในการติดต่อสื่อสารผ่านทาง ระบบนะฮะอินเทอร์เน็ตของกรมประมงนะฮะก็ได้มีเจ้าหน้าที่คอยที่จะ รวบรวมข้อมูลในส่วนนี้ไว้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะนำไปประชุมในครั้งต่อไปนะครับก็อยากจะได้ความคิดหลากหลายจากทุกๆคนนะครับทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคที่จะช่วยกันทำงานในชิ้นนี้ด้วยนะครับ ในเดือนนี้นะครับวันที่สิบเก้านะครับเราจะมีการประชุม เรื่องปะการังเทียมที่กรมประมงนะฮะ